คืบหน้าก็คือกรณีของพลทหารน้องเบนซ์ที่ถูกซ้อมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตภายในเรือนจำของทหาร
ค่ะ
ล่าสุดนี้นะครับวันนี้เนี่ยได้นำร่างของน้องเบนซ์เนี่ยไปทำพิธีเผาแต่เป็นเผาหลอกยังไม่เผาจริงครับคุณแม่บอกว่าที่ยังไม่ได้เผาศพลูกชายจริงๆในวันนี้เนื่องจากว่าลึกๆแล้วยังมีความไม่เชื่อมั่นในระบบยุติธรรมอยู่เหมือนกันในขณะที่ผู้บัญชาการมทบสี่สิบห้าก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของคุณแม่นะครับ วันนี้ครับบรรยากาศงานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับนางเรนูหมดราคีแม่ของพลทหารยุทธกินันบุญเนียมหรือว่าน้องเบนซ์อายุ ยี่สิบสอง ปีที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตภายในเรือนจำมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้เนี่ยนำขบวนเคลื่อนศพของลูกชายออกจากบ้านซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพไปยังวัดกัลปนารามอำเภอเวียงสะเพื่อทำพิธีฌาปนกิจศพแบบจำลองหรือว่าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเผาหลอก โดยมีพลตรีวิชัยทัศนมนเทียนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า เป็นประธานพร้อมกับญาติและก็เพื่อนทหารค่ายวิภาวดีรังสิตกว่า สามร้อย คนบรรยากาศก็โศกเศร้านะครับในวันนี้และเนี่ยครับที่คุณผู้ชมเห็นหลังจากนั้นคือคุณแม่เนี่ยก็คือคุณเรนูเนี่ยนำหลักฐานทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งมีการเผยแพร่ทางสื่อต่างๆมาแสดงต่อผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า พร้อมกับบอกว่าเหตุผลในวันนี้ที่ยังไม่ได้เผาจริงศพลูกชายเนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมโดยจะขอเก็บศพเอาไว้จนกว่าจะได้รับความกระจ่างและจะนำตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดมาลงโทษให้ได้ ด้านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ครับก็บอกว่าการที่คุณแม่จะเก็บศพของลูกชายเอาไว้เนื่องจากยังไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นสิทธิ์ของแม่แต่ในส่วนความรับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า นะครับจะเร่งให้พนักงานสอบสวนหาพยานหลักฐานเพื่อให้เกิดความกระจ่างมากที่สุดต่อไปครับ